สักกายทิฏฐิ สี่กับดักแห่งการยึดมั่นในรูป ตอนที่หนึ่ง บทนำสู่กับดักทั้งสี่ และอาการที่หนึ่ง รูปคือเรา เราคือรูป เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในการเดินทางสู่ความพ้นทุกข์นั้น ข้าศึกตัวฉกาจที่สุด ที่เราจะต้องเอาชนะให้ได้เป็นด่านแรก ก็คือความเห็นผิด ที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ ซึ่งก็คือความเห็นผิดว่ากายที่เป็นกลุ่มก้อนนี้คือตัวตนที่แท้จริง หากเรายังไม่สามารถทำลายความเห็นผิดนี้ลงได้ เราก็ไม่มีทางที่จะก้าวขึ้นสู่ความเป็นพระอริยบุคคลได้เลย แต่สักกายทิฏฐินี้โยม มันไม่ได้มาในรูปแบบที่เรียบง่าย มันเป็นกิเลสที่เจ้าเล่ห์และมีชั้นเชิงในการหลอกล่อจิตใจของเรา พระพุทธองค์ได้ทรงจำแนกอาการของความยึดมั่นนี้ไว้ถึงสี่รูปแบบที่แตกต่างกัน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกับดักทั้งสี่นี้ และจะเจาะลึกไปที่กับดักด่านแรกที่หยาบที่สุด และเห็นได้ง่ายที่สุดกันก่อน กับดักทั้งสี่นั้นคือ 1. การเห็นรูปโดยเป็นตน 2. การเห็นตนว่ามีรูป 3. การเห็นรูปในตน 4. การเห็นตนในรูป อาจจะฟังดูคล้ายกันจนน่าสับสนนะโยม แต่มันมีความแตกต่างที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ เรามาเริ่มต้นกันที่กับดักด่างแรกที่ปุถุชนส่วนใหญ่ติดอยู่กันก่อน อาการที่หนึ่งย่อมเห็นรูปโดยเป็นตน บาลีว่า รูปัง อัตโต สมนุปัสสติ อาการนี้คือความยึดมั่นในระดับที่หยาบ และตรงไปตรงมาที่สุด มันคือการมองว่า รูปกับตัวตนนั้นเป็นสิ่งเดียวกันโดยสิ้นเชิง เป็นการเอาสองสิ่งนี้มาวางทับกันจนสนิทเป็นเนื้อเดียว ความรู้สึกนี้แยกออกเป็นสองทางคือ รูปคือเรา และเราก็คือรูป อุปมาเหมือนคนขับกับรถยนต์ ให้โยมจินตนาการถึงคนคนหนึ่ง ที่รักและผูกพันกับรถยนต์ของเขามาก เขาใช้เวลาทั้งวันในการดูแลเช็ดถู เขารู้สึกว่ารถคันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา อาการรูปคือเรา เมื่อมีคนมาชื่นชมว่า รถของคุณสวยจัง เขาก็จะรู้สึกภูมิใจและมีความสุขไปด้วย ราวกับว่าตัวเขาเองนั่นแหละ ที่สวยงาม อาการเราคือรูป เมื่อรถของเขาถูกเฉี่ยวชนจนเป็นรอย เขาก็จะรู้สึกเจ็บปวดและโกรธแค้น ราวกับว่าตัวเขาเองนั่นแหละ ที่ถูกทำร้าย โยมเห็นหรือไม่ เขามีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับรถยนต์คันนั้นโดยสิ้นเชิง เขาไม่สามารถแยกความรู้สึกของตัวเองออกจากสภาพของรถได้เลย นี่คืออาการของการเห็นรูปโดยเป็นตน เราก็ทำเช่นนี้กับร่างกายของเราอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีคนชมว่าเราสวย หล่อ เราก็มีความสุข เพราะยึดว่ารูปคือเรา เมื่อเราเจ็บป่วยหรือแก่ชรา เราก็มีความทุกข์ เพราะยึดว่าเราคือรูป เราใช้คำว่าฉันแทนร่างกายนี้อย่างสนิทใจ เช่น ฉันเดิน ฉันนั่ง ฉันปวดหัว ทั้งๆที่ความจริงแล้วกายมันเดิน กายมันนั่ง กายมันปวด แต่เรากลับไปยึดว่า เราเป็นผู้ทำและผู้รู้สึก นี่คือความเห็นผิดในระดับพื้นฐานที่สุด เป็นด่านแรกที่นักปฏิบัติวิปัสสนาจะต้องใช้ปัญญาเข้าไปพิจารณาแยกแยะให้เห็นว่า กายก็ส่วนกาย จิตผู้รู้ก็ส่วนจิตผู้รู้ ทั้งสองเป็นคนละสิ่งกันโดยสิ้นเชิง เมื่อใดที่เราสามารถแยกกายกับใจออกจากกันได้ เมื่อนั้นเองเราก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านกับดักด่านแรกนี้ไปได้ ในคราวต่อไป เราจะมาดูกับดักด่านที่สองซึ่งมีความละเอียดและแนบเนียนยิ่งขึ้นไปอีก เป็นความเห็นผิดว่าเราเป็นเจ้าของรูป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
สักกายทิฏฐิ 4. กับดักแห่งการยึดมั่นในรูป ตอนที่สอง อาการที่สอง เราเป็นเจ้าของรูป เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในคราวก่อนเราได้ทำความรู้จักกับดักด่านแรกของสักกายทิฏฐิไปแล้ว นั่นคือการเห็นว่า รูปคือเรา เราคือรูป ซึ่งเป็นการยึดมั่นแบบเป็นเนื้อเดียวกัน บัดนี้เราจะมาสู่กับดักด่านที่สอง ซึ่งมีความละเอียดและแยบยลยิ่งขึ้นไปอีก เป็นความเห็นผิดที่แม้แต่นักปฏิบัติบางคนก็ยังอาจจะติดอยู่ อาการที่สองย่อมเห็นตนว่ามีรูป บาลีว่า รูปวันตังวาอัตตานัง สมนุปัสสติ อาการนี้คือความยึดมั่นในระดับที่แยบยลขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ผู้ที่มีความเห็นเช่นนี้ อาจจะพอมีปัญญาแยกได้แล้วว่า รูปกับจิตผู้รู้นั้นเป็นคนละส่วนกัน เขาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเนื้อเดียวกันกับร่างกายอีกต่อไป แต่เขากลับไปสร้างความยึดมั่นในรูปแบบใหม่ขึ้นมาแทน นั่นคือความรู้สึกว่า อัตตาหรือตัวตนที่แท้จริงของเรานั้น เป็นเจ้าของรูปนี้ อุปมาเหมือนคนขับกับรถยนต์ภาคต่อมา เรากลับมาที่เรื่องของคนขับกับรถยนต์คันเดิม หลังจากที่เขาได้ไปฟังธรรมมา หรือได้พิจารณาชีวิตมาบ้างแล้ว เขาก็เกิดปัญญาขึ้นมาเล็กน้อย เขารู้แล้วว่า ตัวเขากับรถนั้นเป็นคนละสิ่งกัน เมื่อรถเป็นรอย เขาก็อาจจะไม่ทุกข์มากเท่าเดิม เขาจะบอกตัวเองว่า ก็แค่รถที่เป็นรอย ไม่ใช่ตัวเราที่เป็นรอย แต่เขายังคงมีความรู้สึกอย่างเหนียวแน่นว่า รถคันนี้เป็นของฉัน เขาคือเจ้าของ เขามีกรรมสิทธิ์ในรถคันนี้ เขามีอำนาจที่จะขับมันไปไหนก็ได้ จะขายมันทิ้งก็ได้ จะทุบมันทิ้งก็ได้ โยมเห็นความแตกต่างที่ละเอียดอ่อนนี้หรือไม่ อาการแรกคือ เราคือรถ อาการที่สองคือ รถคือของเรา อาการที่สองนี้แนบเนียนกว่ามาก เพราะมันดูเหมือนจะเป็นความจริง ในทางโลกแล้ว เราก็เป็นเจ้าของร่างกายนี้จริงๆ ไม่ใช่หรือ แต่ในทางปรมัตถ์แล้ว นี่คือความเห็นผิดที่ยังคงเป็นสักกายทิฏฐิอยู่ดี แล้วทำไมจึงเป็นความเห็นผิด ก็เพราะการจะเป็นเจ้าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้อย่างแท้จริงนั้น เราจะต้องมีอำนาจควบคุม หรือบังคับบัญชาสิ่งนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ปัญญาของนักวิปัสสนาจะโต้แย้งขึ้นมาว่า ดูก่อน เธอจะอ้างว่าร่างกายนี้เป็นของเธอได้อย่างไร ในเมื่อเธอไม่เคยมีอำนาจควบคุมมันได้เลย เธอสั่งมันไม่ให้แก่ได้หรือไม่ ไม่ได้เลย มันจะแก่ไปตามกาลเวลาของมันเอง เธอสั่งมันไม่ให้เจ็บป่วยได้หรือไม่ ไม่ได้เลย เดี๋ยวก็ปวดหัว เดี๋ยวก็ปวดท้อง เธอสั่งมันไม่ให้ตายได้หรือไม่ ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลย เธอสั่งให้ผมของเธอจงดกดำอยู่เสมอ อย่าได้งอก ได้หรือไม่ ไม่ได้เลย เธอสั่งให้ใบหน้าของเธอจงเต่งตึงอยู่เสมอ อย่าได้เหี่ยวย่น ได้หรือไม่ ไม่ได้เลย ในเมื่อเราไม่มีอำนาจในการบังคับบัญชาร่างกายนี้เลยแม้แต่น้อย มันจะยังเป็นของเราได้อย่างไร มันเป็นเพียงธรรมชาติที่ดำเนินไปตามกฎของมันเอง คือกฎแห่งไตรลักษณ์ เราเป็นเพียงผู้อาศัยชั่วคราวเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของ นี่คือการใช้ปัญญาเข้าไปทุบทำลายความรู้สึกเป็นเจ้าของในร่างกาย เมื่อใดที่เราสามารถเห็นได้อย่างประจักษ์แจ้งว่า เราไม่เคยเป็นเจ้าของร่างกายนี้เลยแม้แต่ขณะจิตเดียว เมื่อนั้นเองเราก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านกับดักด่านที่สองนี้ไปได้ ในคราวต่อไป เราจะมาดูกับดักด่านที่3และ4ซึ่งเป็นความเห็นผิดในระดับที่ลึกลับและเป็นปรัชญายิ่งขึ้นไปอีก ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
สักกายทิฏฐิ สี่กับดักแห่งการยึดมั่นในรูป ตอนที่3อาการที่3และ4อัตตาที่ซ่อนอยู่ในรูป เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมแห่งองค์พระศาสดา เราได้เดินทางผ่านกับดักสองด้านแรกของสักกายทิฏฐิมาแล้ว คือความเห็นว่า รูปคือเรา และเราเป็นเจ้าของรูป ซึ่งเป็นความเห็นผิด ที่ยังพอจะเข้าใจและพิจารณาตามได้ไม่ยากหนัก แต่บัดนี้เราจะดำดิ่งลงไปสู่ก้นบึ้งของความเห็นผิด สู่กับดักสองด่านสุดท้ายที่มีความละเอียดและเป็นปรัชญาอย่างยิ่งยวด เป็นความเห็นผิดที่มักจะเกิดขึ้นในหมู่นักคิดนักปรัชญา หรือแม้แต่ผู้ปฏิบัติสมาธิที่ยังขาดปัญญา อาการที่สามย่อมเห็นรูปในตน บาลีว่า อัตตนิวารูปัง สมนุปัสสติ อาการนี้คือความเห็นผิดที่ว่า อัตตาหรือตัวตนที่แท้จริงของเรานั้น ยิ่งใหญ่กว่ารูป และรูปนี้เป็นเพียงส่วนประกอบหรือคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่อยู่ในอัตตานั้น อุปมาเหมือนตู้คอนเทนเนอร์กับสินค้า ให้โยมจินตนาการถึงตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ตู้หนึ่ง ตู้คอนเทนเนอร์นี้เปรียบเสมือนอัตตาหรือตัวตนที่ยิ่งใหญ่และครอบคลุมทุกสิ่ง ส่วนสินค้าที่บรรจุอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นั้น เปรียบเสมือนรูปขันธ์รวมถึงขันธ์อื่นๆด้วย ผู้ที่มีความเห็นผิดเช่นนี้ จะรู้สึกว่ามีตัวตน ที่เป็นดั่งภาชนะ หรือพื้นที่ขนาดใหญ่รองรับอยู่ และร่างกายนี้เป็นเพียงสิ่งของสิ่งหนึ่งที่ถูกบรรจุอยู่ในพื้นที่นั้น เหมือนกับที่ในตู้คอนเทนเนอร์ มีทั้งเสื้อผ้า โต๊ะ เก้าอี้ ในอัตตาของเราก็มีทั้งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ บรรจุอยู่ ความเห็นผิดเช่นนี้ มักจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เจริญสมาธิ จนจิตสงบ แล้วเกิดสภาวะที่รู้สึกว่า จิตผู้รู้นั้นกว้างใหญ่ไพศาล ไร้ขอบเขต แล้วก็สำคัญผิดคิดว่า สภาวะที่กว้างใหญ่นี้แหละ คือตัวตนที่แท้จริงของเรา ส่วนร่างกายที่กำลังนั่งอยู่นี้ เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่ปรากฏอยู่ในความกว้างใหญ่นั้น อาการที่ 4 ย่อมเห็นตนในรูป บาลีว่า รูปสมิง วาอัตตานัง สมนุปัสสติ อาการนี้คือความเห็นผิดที่กลับกันกับอาการที่ 3 คือเห็นว่า รูปนี้เปรียบเสมือนภาชนะ และมีอัตตา หรือตัวตนที่แท้จริงของเราสถิต หรือแฝงอยู่ภายในรูปนั้น อุปมาเหมือนกลิ่นหอมในดอกไม้ หรือดวงวิญญาณในร่างกาย ผู้ที่มีความเห็นผิดเช่นนี้ จะรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเพียงเปลือก หรือที่อยู่อาศัยเท่านั้น แต่แก่นแท้ที่เป็นตัวเราจริงๆนั้น คือชีวะ อาตมัน หรือดวงวิญญาณดวงเล็กๆ ที่สิงสถิตอยู่ณส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย อาจจะอยู่ที่หัวใจ หรือที่กลางศีรษะ เมื่อร่างกายนี้แตกสลายไป เปลือกก็จะพังไป แต่แก่นแท้คือดวงวิญญาณของเรานั้นไม่ตาย และจะล่องลอยออกไป เพื่อหาร่างกายใหม่สิงสถิตต่อไป นี่คือความเชื่อแบบสัสสตทิฏฐิ หรือความเห็นว่ามีตัวตนที่เที่ยงแท้ และยั่งยืนนั่นเอง โยมเห็นหรือไม่ว่า กับดักสองด่านสุดท้ายนี้ มีความลึกลับและแนบเนียนเพียงใด มันไม่ใช่แค่การยึดมั่นในร่างกาย แต่มันคือการสร้างทฤษฎีทางปรัชญาขึ้นมา เพื่ออธิบายถึงตัวตนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังร่างกายอีกทีหนึ่ง แล้วเราจะทำลายกับดักนี้ได้อย่างไร หนทางก็ยังคงเป็นหนทางเดิมโยม นั่นคือการเจริญวิปัสสนาปัญญา ปัญญาของนักวิปัสสนาจะเข้าไปสแกนดูในขันธ์ห้าทั้งหมด แล้วก็จะพบว่ามันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีตู้คอนเทนเนอร์ที่ชื่อว่าอัตตาอยู่เลย มีแต่เพียงสินค้าคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เกิดขึ้นและดับไปเท่านั้น และเมื่อผ่าดอกไม้คือร่างกายนี้ออกดู ก็ไม่พบแก่นที่ชื่อว่าอาตมันเลย มีแต่เพียงกลีบดอกไม้คือธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ที่ประชมกันอยู่ชั่วคราวเท่านั้น ปัญญาจะเห็นว่า ทั้งผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ ทั้งจิตและกาย ทั้งหมดล้วนแต่ตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเป็นแก่นสารที่เที่ยงแท้และยั่งยืนได้เลย เมื่อปัญญาได้ประจักษ์แจ้งในความว่างเปล่าจากตัวตนเช่นนี้แล้ว กับดักทั้งสี่ด่านของสักกายทิฏฐิก็จะถูกทำลายลงโดยสิ้นเชิง ผู้ปฏิบัติก็จะสามารถก้าวข้ามพ้นจากความเป็นปุถุชน และเข้าสู่กระแสแห่งพระอริยบุคคลได้ในที่สุด บัดนี้การบรรยายในบทพิเศษเรื่องสักกายทิฏฐิสี่อาการ ก็ได้จบลงโดยสมบูรณ์แล้ว ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร